ทางฝ่ายแม่สิว่าจั่งใดหลังจากที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ หรือว่าบอสบิ๊กนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นพ่อของน้องนาริตะแล้วก็น้องโตเกียวเนาะ ทุกคนต้องบอกว่าได้มีการไปโผล่คอมเมนต์ทางป้าแจ๋วน้องนาริตะค่ะ ป้าแจ๋วนี่ก็คือคุณป้าเนาะที่ว่าได้มีการเลี้ยงดูนะคะ ประคบประหงมไปส่งไปรับอยู่โรงเรียนประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ต้องเท้าความก่อนว่านะคะ สำหรับเรื่องนี้ที่สาวเนยสิเอามาเว้าในมื้อนี้นะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่หลังจากที่ป้าแจ๋วได้ออกมาโพสต์นะ ออกมาโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะ เพราะว่าหลังจากเกิดแผ่นดินไหวเนาะ ป้าแจ๋วได้มีการออกมาโพสต์ถึงเรื่องจะมีการย้ายถิ่นฐาน ทางผู้ใหญ่ฟินแลนด์ก็ได้มีการมาโพสต์คอมเมนต์ค่ะ อยากให้ลูกนี่ไปเรียนขอนแก่น ซึ่งทำให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมานะคะว่า สิทธิ์เนี่ยอยู่ที่แม่ผู้เดียวไหม หรือว่าพ่อเนี่ยมีสิทธิ์หรือเปล่า แล้วทางฝ่ายแม่ ฝ่ายป้าเนี่ยสิยอมบ่ คันสิเอาลูกไปเรียนอยู่ขอนแก่นอีหลี เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าในไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ มันเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวค่ะทุกคน ซึ่งผลกระทบที่ได้รับเยอะที่สุดก็คือทาง กทม. นะคะ และทางป้าแจ๋วน้องนาริตาเนี่ย ทางคุณแม่แพรวพราวเนี่ยได้มีการโยกย้ายลูกๆนี่ไปเรียนอยู่แถวปทุมธานี รังสิตนะคะพี่น้อง ถ้าจำไม่ผิดอยู่แถวรังสิต ปทุมธานีนั่นแหละ ที่ได้มีการไปซื้อบ้านใหม่อยู่หั้น ส่งน้องนาริตะเรียนนานาชาติอยู่หั้น แล้วบัดทีนี้พอเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมานะคะ เฮ็ดให้ป้าแจ๋วเนี่ยต้องออกมาโพสต์ว่า กำลังจะได้อพยพกลับยโสแล้วล่ะจ้า จะได้พาหลานๆกลับไปเรียนหนังสืออยู่ที่ยโสธร แล้วก็บอกว่า ย้านนอนบ่หลับ เฝ้าระวังสถานการณ์แผ่นดินไหว เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ก็คือแบบนอนไม่หลับ เฝ้าระวังสถานการณ์แผ่นดินไหว เพราะว่าก็อยู่เขตปริมณฑลนะคะ แล้วแถวบ้านเฮามันบ่เคยเกิดนะ แล้วไปเกิดจั่งซี้มันก็ต้อง อุ๊ย ใจเฮามันบ่ดีแล้วอะ ก็ต้องย้ายหลานๆมาเรียนอยู่ยโส หลังจากที่ป้าแจ๋วโพสต์ออกไปแบบนี้นะคะทุกคน เฮ็ดให้ทางฐิติวุฒิ วารุณ ขออภัยด้วยนะคะ ฐิติวุฒิ วารุณ ได้มีการมาโพสต์คอมเมนต์บอกว่า มาเรียนขอนแก่นจ้า ผู้ใหญ่ฟินแลนด์บอกแบบนี้สั้นๆคำเดียว แต่ก็ยังไม่เห็นการตอบกลับจากทางป้าแจ๋วใดๆเลยนะคะ มีแต่การตอบกลับจากทาง FC ที่เขามาตอบกลับเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน ถึงคอมเมนต์ของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่ได้มาโผล่คอมเมนต์นะคะ ในโพสต์ว่าให้น้องนะไปเรียนที่ขอนแก่น มาที่นี่สิพามาเบิ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่ะพี่น้องว่าทางเรา FC หรือว่าชาวเน็ตอะมีความเห็นอย่างไรกับคอมเมนต์นี้ที่ได้มาโผล่คอมเมนต์ในโพสต์ของป้าแจ๋วนั่นเองค่ะ ก็มีทางเพจหลายๆเพจเอาไปตีข่าวเฮ็ดให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ออกมาว่าเนี่ย ไม่ใช่สิทธิ์เขาอยู่ที่แม่คนเดียวหรือพ่อมีสิทธิ์หรือเปล่านะคะ สาวเนยต้องบอกก่อนว่าสำหรับคอมเมนต์ของทางผู้ใหญ่ฟินแลนด์นะคะ ถ้ามองในแบบว่าดีๆเลย มันเป็นความคิดที่ดีมากๆ ถ้าสมมุติว่าสิมี สิมีความคิดอยากย้ายหลานๆกลับไปอยู่อีสานเนี่ย อยู่ที่จังหวัดยโสธรเนี่ย คือถ้ายังอยากให้ลูกได้มีโรงเรียนนานาชาติ โรงเรียนอินเตอร์ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่พัฒนาการของลูกมันได้ดี หรือว่าสังคม ซื้อสังคมให้ลูกจั่งซี้ ขอนแก่นเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆนะคะ แล้วทางคุณพ่อก็อยู่ตรงนั้นด้วย หรือถ้าไม่อยากให้คุณพ่อได้มีการดูแล อยากดูแลเองเหมือนปกติทุกวันนี้ ไปซื้อบ้านอยู่ขอนแก่นก็ถือว่าเป็นอีหยังที่เป็นความคิดที่ดีมากๆ อยู่ใกล้พ่อด้วย แล้วก็ได้มีการไปดูแลทางนั้นด้วย เพราะว่าหลังจากที่ทางแม่ฟินแลนด์ได้มาคอมเมนต์เนี่ย เฮ็ดให้ FC นะคะ เขามาคอมเมนต์บอกว่าขอนแก่นโรงเรียนอลังการเยอะแยะมากๆเลยนะคะ เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ซึ่งขอนแก่นมีทั้งอินเตอร์ มีทั้งนานาชาตินะคะ คนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเนี่ย ญาติๆเนี่ยที่เขาอยู่ทางปทุมธานี อยู่ กทม. เนี่ยก็ย้ายไปอยู่อุดรขอนแก่นกันหมดแล้วจ้า ยังคิดอยู่ว่าทำไมพากันไปซื้อบ้านอยู่ที่ปทุมธานี คนก็ว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ปริมณฑลอนาคต น้ำท่วมจะเป็นทะเลจ้า ลองศึกษาดูนะคะ คนบอกว่าขนาดลูกหมอบ้านอยู่ กทม. นะคะ หมอเป็นคน กทม. แล้วก็เป็นหมอที่โรงพยาบาลจุฬานะคะ ก็ยังให้ลูกๆมาเรียน มข. เลยจ้า ทุกคนมันน่าคิดมากๆเลยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าขอนแก่นนี่คือที่สุดมากๆเลย แล้วในฐานะ FC นะคะ เขาบอกว่าเนี่ย คนอื่นเห็นด้วยกับพ่อเขามากๆ คิดแต่แรกว่าทำไมไม่ให้ลูกไปเรียนที่ขอนแก่น สถานศึกษามีมาตรฐานดีเยอะ ที่สำคัญอากาศดีกว่ากรุงเทพ ดีต่อสุขภาพของเด็กด้วย เนื่องจากกรุงเทพมลพิษเยอะ อาชญากรรมก็เยอะ ความเสี่ยงภัยพิบัติก็สูง ทุกคน ซึ่งมันก็มีคอมเมนต์ออก ความคิดของทางเรา FC ออกมาหลายอีหลีค่ะพี่น้อง แต่ใดๆกะ มันก็อยู่ที่ว่าทางแม่ทางป้าทางพ่อเขาจะตกลงกันยังไงภายในหลังบ้านนะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าถ้ามีแบบว่าโอกาสเนาะ ถ้าอยากย้ายมาเรียนจริงๆ ขอนแก่นคือมัน คือสาวเนยบอกเลย มันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆ เพราะว่าเราก็ เขาก็มองใน ค่ะว่าอยากให้ลูกแบบว่ามีอนาคต แบบว่าซื้อสังคมให้ลูก คือสาวเนยบอกในต้นคลิปอะ ขอนแก่นมันเป็นอะไรที่น่าสนใจที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่า โอ้ ทุกคน ตอนนี้เห็นว่าขอนแก่นจะมีเซ็นทรัลอะไรผุดขึ้นมาอีกหนึ่งเซ็นทรัลแล้วนะ เป็นเซ็นทรัลแห่งที่ 2 แล้วก็ขอนแก่นนะคะ มีฮอดสนามบิน มีทุกอย่างอำนวยความสะดวก ความเจริญรุ่งเรือง แม้กระทั่งโรงเรียน นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็เป็นกระแสที่มันวิพากษ์วิจารณ์ออกมานะคะ ที่ทางเพื่อนๆอยู่ดีก็ไปโพสต์คอมเมนต์ของทางป้าแจ๋ว แต่ว่าหลายๆคนก็ฮู้ดีว่า เขาก็แยกแยะอยู่แหละนะคะ ในเรื่องของลูก เพราะว่าลูกจั่งใดก็ต้องดูแล มีสิทธิ์เท่าเทียมกัน บ่ว่าสิเป็นพ่อหรือแม่นะคะ ไม่มีสิทธิ์ที่จะว่าแม่เนี่ยถือกรรมสิทธิ์ในตัวลูกเพียงอย่างเดียวนะคะ พ่อก็มีสิทธิ์เช่นเดียวกัน เพราะว่าเขาได้มีการไปขึ้นโรงขึ้นศาลกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่มันก็มีคอมเมนต์ที่ออกมาเนี่ยแบบว่าทำไมต้องหวงลูกหวงหลานไว้กับตัวเองนะคะ ก็ประมาณเอาไปเรียนที่ขอนแก่นเลยนะคะ อยากหวงลูกหวงหลานเขาไปเรียนหาความรู้นานาชาติ ขอนแก่นจะได้เรียนโรงเรียนดีๆ ไปเรียนขอนแก่นก็จะได้ไปอยู่กับคนที่เป็นพ่อบังเกิดเกล้านะคะ เลิกแย่งลูกแย่งหลานหมดเวลาแล้วนะคะ ที่ไหนการศึกษาดีให้เขาไป เด็กโตนะคะ ให้เขาไปหาความรู้ใส่ตัวเอง อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ที่บอกว่าประมาณว่ามันหมดเวลาแล้วนะคะ ที่จะมาแย่งลูกแย่งหลาน แต่มันก็มีคอมเมนต์ออกมาว่า แล้วใครจะเลี้ยงล่ะ ประมาณนี้ก็มันก็จริงนะคะ ถามว่าฝั่งนั้นเลี้ยงได้ไหม ก็เลี้ยงได้นะคะทุกคน ทางคุณพ่อก็มีประสิทธิภาพที่จะเลี้ยงลูกได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าทางป้าเขาก็เลี้ยงมาแต่น้อยจนใหญ่จั่งซี้ค่ะพี่น้อง ทุกคนต้องเข้าใจหม่องนี้นำเนาะ คือมันก็จะว่ายังไงล่ะ คันเอาไปเลี้ยงขอนแก่นก็จริง คุณพ่อก็อาจจะไม่ได้เลี้ยง หรือว่าให้ใครมาเลี้ยงล่ะทุกคน คือมันไม่เหมือนคนที่เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดน่ะ หรือถ้าฝั่งอยู่กับฝั่งคุณแม่ แม่ก็บ่ได้เลี้ยงตลอดขนาดนั้น แต่คนที่เลี้ยงตลอดนั่นก็คือป้านะคะ เอาง่ายๆก็คือมันก็อยู่ไสก็ คันว่าอยู่ไสมันก็คือกันเบิด ทุกคนอยู่ไสคือกันเบิด แต่ถ้ายังอยากให้แบบว่า คันบ่อยากเรียน กทม. แล้วอะ อยากนานาชาติเนี่ย โอ้ คันบ่ขอนแก่นก็ไปทางจังหวัดใดก็ได้ที่โคราชหรือว่าอิหยังก็ได้ที่มันอยู่ในภาคอีสานเนี่ย เพราะว่าเห็นมันมีบอกว่าในอนาคตเนี่ย ภาคอีสานเนี่ยเป็นภาคที่จะอาจจะเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติน้อยที่สุดแล้วนะคะ เรื่องอิหยังก็ตามแต่ อีสานนี่ก็คืออนาคตเนาะ ก็ต้องมองไปไกลๆ แต่ที่ว่าคุณแม่พาไปซื้อบ้านอยู่กรุงเทพฯนะคะ เพิ่นก็ว่ามันเป็นอำนวยความสะดวกไปเฮ็ดงงเฮ็ดงานนำ จะได้มีโอกาสแวะมาหาลูกบ่อยๆ อันนี้ก็เป็นความคิดของทางพุ้นนะคะ ทุกคนก็ถือว่าแล้วแต่นะคะ ทุกคน เราก็เป็นแค่ชาวเน็ต เราเป็นแค่คนนอก เราก็อย่าเพิ่งไปตัดสินให้เขานะคะ เขาอาจจะมีการบอกกันหลังบ้าน หรือว่าอาจจะมีอย่างที่ตัดสินที่มันโอเคกับทุกฝ่ายอยู่แล้วนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเอาเรื่องวิพากษ์วิจารณ์นี้มาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน พี่น้องคิดจั่งใด แต่สำหรับสาวเนยก็คิดคือจั่งเว้าไปนั่นแหละค่ะพี่น้อง ถ้ามีโอกาสมาเรียนภาคอีสานก็ขอนแก่นเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ